กลุ่มงานรังสีรักษาโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี ประกอบด้วย 4 อาคารปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ อาคารที่ 1 อาคารรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ภายในตัวอาคารรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ประกอบด้วยห้องตรวจแพทย์ 4 ห้อง ผู้รับบริการที่มาติดต่องานรังสีรักษาเป็นครั้งแรก จะต้องมาพบแพทย์เพื่อวางแผนการรักษา และผู้รับบริการที่อยู่ระหว่างการฉายรังสี จะต้องมาพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายประจำสัปดาห์ ทุกสัปดาห์ ที่อาคารรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ห้องรับคำแนะนำ ผู้รับบริการจะได้ฟังคำแนะนำเกี่ยวกับงานรังสีรักษา ห้องตีเส้น หรือห้องเอ็กซเรย์จำลองการฉายรังสีแบบ 2 มิติ ผู้รับบริการจะถูกส่งตัวมาที่ห้องตีเส้น หลังจากที่แพทย์วางแผนการรักษาเรียบร้อยแล้ว ห้องฉายรังสีที่อาคารรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ประกอบด้วย 3 ห้องฉาย คือห้องฉาย 3 4 และ 5 จากอาคารรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ทางซ้ายมือจะพบกับอาคารที่ 2 คืออาคารบำบัดรักษา ภายในตัวอาคารจะประกอบด้วย 1. ห้องรักษามะเร็งด้วยความร้อน หรือห้องไฮเปอร์เทอร์เมีย 2. ห้องจำลองการรักษาแบบ 4 มิติ หรือห้อง CT Sim 3. ห้องใส่แร่ปริมาณรังสีสูง หรือห้องเบคีเทอราปี 4. ห้องพยาบาลจำลองการรักษา ออกจากอาคารบำบัดรักษา จะเป็นห้องโหลดแร่ 3 มิติ หลังจากแพทย์ใส่เครื่องมือใส่แร่เรียบร้อยแล้ว ผู้รับบริการจะถูกส่งตัวมาโหลดแร่ ณ ห้องโหลดแร่ 3 มิติ จากอาคารบำบัดรักษาทางซ้ายมือจะพบกับอาคารที่ 3 คืออาคารเครื่องเร่งอนุภาค อาคารเครื่องเร่งอนุภาค ประกอบด้วยห้องฉายรังสี 12 และห้องชิปไอโซ ผู้รับบริการที่จะมาติดต่อที่อาคารเครื่องเร่งอนุภาค สามารถยื่นแฟ้มผู้ป่วยที่ศูนย์ประสานงานห้องฉายรังสี ขั้นตอนการจำลองการรักษาด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ 1. พยาบาลห้องจำลองการรักษา เตรียมความพร้อมของผู้รับบริการ เพื่อเข้ารับบริการการจำลองการรักษาด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 30-45 นาที 2. ผู้รับบริการจะได้รับการจัดท่าในการนอน และเลือกใช้อุปกรณ์ในการนอนสำหรับการฉายรังสี ซึ่งท่านอนและอุปกรณ์ดังกล่าวจะต้องเป็นชนิดเดียวกันตลอดการฉายรังสี ตามแผนการรักษาของแพทย์ประมาณ 5-35 ครั้ง ผู้รับบริการจะต้องนอนในท่าเดิมเหมือนกันทุกๆวัน การถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์และการฉายรังสีนั้น ไม่ทำให้มีอาการเจ็บป่วยใดๆ ผู้รับบริการจำเป็นที่จะต้องนอนนิ่งๆ ไม่เคลื่อนไหว นอนให้สบายไม่เกร็ง ตลอดการถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ใช้เวลาประมาณ 15-45 นาที หลังจากการถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ผู้รับบริการจะมีเส้นขีดบนผิวหนัง 3 จุด เพื่อเป็นตำแหน่งอ้างอิงสำหรับการวางแผนการรักษาของแพทย์ ผู้รับบริการจำเป็นที่จะต้องรักษาเส้น 3 จุดบนตัว ไม่ให้ลบ จนกว่าจะถึงวันที่แพทย์นัดมาทำการตีเส้น 3. การวางแผนการรักษา แพทย์จะนำภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ไปทำการวางแผนการรักษา ใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ 4. ชิปไอโซ เป็นการตีเส้นเพื่อกำหนดขอบเขตของการรักษา โดยจะใช้ตำแหน่งอ้างอิงบนผิว 3 จุด โดยจะทำการเปรียบเทียบภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ได้จากการวางแผนการรักษาของแพทย์ และภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ได้ในปัจจุบัน ทำการเปรียบเทียบกันเพื่อกำหนดขอบเขตของการรักษาตามแผนการรักษาของแพทย์ เส้นขอบเขตการรักษาจะต้องใช้ตลอดการรักษาประมาณ 5-35 ครั้ง 5. การฉายรังสี ผู้รับบริการติดต่อขอรับการฉายรังสีที่เซ็นเตอร์ห้องฉายรังสี ก่อนการฉายรังสีทุกครั้ง ผู้รับบริการจะได้รับการประเมินอาการจากพยาบาลก่อนเข้าห้องฉายรังสี เมื่อเข้าห้องฉายรังสี ผู้รับบริการจะนอนบนเตียงในลักษณะเดียวกันกับที่จำลองการฉายรังสีด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ โดยมีเจ้าหน้าที่มาจัดท่าและตำแหน่งการฉายรังสีให้ถูกต้อง เมื่อเริ่มการฉายรังสี ผู้รับบริการจะอยู่ในห้องคนเดียว โดยมีเจ้าหน้าที่เฝ้าสังเกตอาการผู้รับบริการผ่านกล้องวงจรปิดทางด้านนอก ผู้รับบริการจะต้องนอนนิ่ง อยู่ในท่าเดิมนานประมาณ 10-30 นาที ขณะที่ฉายรังสีผู้รับบริการจะไม่รู้สึกร้อนหรือเจ็บจากการฉายรังสีแต่อย่างใด หลังจากจบการฉายรังสี จะมีเจ้าหน้าที่พาลงจากเตียงฉายรังสี การฉายรังสีจะฉายรังสีติดต่อกันทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดราชการ หรือวันหยุดพิเศษอื่นๆ ซึ่งจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ระหว่างการฉายรังสี 5-35 ครั้งตามแผนการรักษาของแพทย์ ผู้รับบริการจะต้องได้รับการเจาะเลือด และตรวจร่างกายประจำสัปดาห์ สัปดาห์ละ 1 ครั้ง ตลอดระยะเวลาในการฉายรังสี ตามแผนการรักษาของแพทย์